มาจ้ะทุกคนเย็นนี้ผัดซีอิ๊วเหมือนเดิม นี่ ผัดซีอิ๊วอร่อยอร่อย อืม วันนี้กินในครัวเหมือนเดิมขี้เกียจออกไปข้างนอก อืม ผัดซีอิ๊วอร่อย กินมา ทุกคนอร่อย วันนี้ไม่ได้สั่งพิเศษนะ เอาแบบธรรมดาธรรมดา ประกอบกับลูกชิ้น กินรวมๆกัน ต้องกินตุนมาพวกนี้ กินข้าวกันยังเพื่อนๆ มากินพร้อมกัน วันนี้อร่อย วันนี้ปรุงไม่เผ็ด ธรรมดาธรรมดา อร่อย ลูกชิ้นต้องกินแบบมีผักนะถึงจะอร่อย อร่อย อืม อร่อยมากๆ เดี๋ยวเซฮายขอตัวไปกินก่อนเด้อ บ๊ายบาย